ตานี้ครับผมกดมาเป็น iso แล้วก็มีเพื่อนผม2คนกดโคฟแล้วก็โซว่ามานะครับ แล้วก็สุ่มทีมมาอีก2คนจะเป็นเลน่ากับเสกนะครับ ต้นเกมมาเนี่ยเราถือว่าทำเละพอสมควรเลยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Last player standing. Spike down A.
เฮ้ยเฮียอุ้ยเฮียดีนะกูเปิดเกาะก่อน
Breaking them.
เอ้ยโทษ
ฮะ
โหโลก
แต่พอได้แวนดอลมาแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับ
Enemy spotted A.
A.
เกือบตาย
เดวันโดมี Let's go.
โอเปอเรเตอร์ว่ะ
นี่ไหนปะ
แบงค์
No distraction.
โอ้
One
enemy remaining.
กูเอาโอเปอเรเตอร์ยิงไม่โดน
สวย
มันก็ดีแค่ตานั้นแหละครับ ตาต่อไปมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
Destabilizing.
โอ้ยเฮีย
One enemy distraction.
นี่
ตอนนี้ลนมากครับลนแบบบอกไม่ถูกเลย
เยอะเยอะจังวะ
Show me a target.
Sorry.
เฮ้ยเหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Reloading.
โอเมน101
ฮะ
โอ้ยโอเมนไม่ตายหรอโอเมน131ไม่ใช่มีฮิวนะ
Healing you.
Healing.
One enemy remaining.
Beautiful.
You so dirty you from
Spike down.
Spike down mid.
เฮ้ย
Spike down.
Spike down. C. Destabilizing. No distraction.
คิดผิดเลยมันคิดผิด
โอ้ยสัตว์
One enemy remaining.
จนตอนนี้ทีมศัตรูได้ขึ้นราวที่ 12 ก่อนนะครับ
แม่งบายไม่โดน เกินนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่โดนใครเลย Gotcha โอ้โห
ตายวะ130ไอ้120โอมิน
Destabilizing.
Last player standing. One enemy.
ตายโอ้ยไม่ตายว่ะ
พี่เอาดี
ไอ้ปั๊มแม่งเกือบโดนโอเปอเรเตอร์ยิงอ่ะ
ถือว่า don't peek
นั่นแหละ
Revealing area.
Smoke สี่
Spike planted.
Show me a target.
มีทำไปอะไรดีรีบกู้ด่วนรีบกู้ด่วนไปห้องกันเลยไปห้องกันเลยห้องกันเลย
No distraction.
อ้าวเชี่ยไม่มีเลย
One enemy remaining.
เอ้ยกูเกือบตาย
Reloading.
Reloading. Healing you.
เมื่อแกกูอยู่หลบอยู่ใน smoke Omen อะ
You want to play? Let's play. Revealing area. Down.
เข้า B ไม่ก็เข้ากระดาษนี่มันเข้ากระดาษมันเข้ากระดาษ
ก็ตายเหี้ย
Show me.
Spike planted.
One enemy remaining.
ซื้อดิซื้อ
เอ็มแบ็คคืออะไรวะ
Embarrassing น่าอายจังเลย อันนี้ embarrass อย่างเดียว แต่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
Oh yeah! Monster on the loose!
ทางตันนะครับ
อันตี้ไปไหนอะอันตี้ไปซีโอ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์
Get out of my way!
เฮ้ยไอเซียนไอเซียนคือทรงไหนอะ
Down A.
Back like I never left.
ไอเสีย
โอ้
มันกดเออีกครั้งได้นะกดเออีกครั้งเพื่อที่มันจะได้แบบนี่เกิดเร็วๆอ่ะนี่มันเขียนว่า
กูรู้กูจะแบบหลอกไปข้างหลังมัน มันทำไม่ได้
Enemy remaining.
ตายโลอยู่
Let's pack it up.
นาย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 
Break away.
Break away.
Revealing area.
เฮ้ย โอ้โหกูนึกว่าจะได้ผลไอ้ควาย มันโพงเฮ้ยมี
Enemy spotted C. Stop
Up
Focusing.
โอ้ยสัตว์สวย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วมึงจะถือเบรกแต่ไหว
อันนี้ยิงได้แล้วเอ็กหน่อย
เฮ้ยมึงระวังมันอันนี้มายิงเออสวย
Spike planted. My ult is ready.
ทุกคนทุกคน
ตัดโดยวิ่ง
One enemy
One enemy remaining.
โอเมนโลโอเมนโลเฮ้ยระวังมันวาร์ปขึ้นวอลนะ โซว่าโกโคเวอร์เออไอโซว่าเอ้ยเอ้ยมันมากระลาดมันมาทางกระลาดมันมาทางกระลาดมั้งเฮ้ยเสียงวาร์ปเสียงวาร์ปเสียงเสียงเสียงวาร์ปซ้ายเฮ้ยเออบนเนี้ยบนเนี้ยบนเนี้ยเออสวย
See yourself.
เก็บสามสยองขวัญ Embarrassing
Switching sides.
Switching sides.
ป้องกัน
Match point.
โอ้มันเอาปืนก็ไปจังเลยไม่มีปืนเลยเนี่ย ขอทุงทุงทุงหน่อย
กูว่ามันอย่าอ่อน อ่ะกูจะไม่
ที่พวกมึงรอดมาได้เดี๋ยวเพราะความโชคดีของกูทั้งนั้น
เออ ไอ้ควาย
<laughs> Embarrassing
Okay.
มึงสแกนเฉยๆสแกนแล้วถอยมาเลยนะไม่ต้อง peek นะมึง
Scanning ahead.
Don't peek, don't peek.
Found them.
เออซีซีซี กูคิดมุม
Take flight.
เอาไหนอะ ไหนอะไอ้สัตว์ นู่นอะเห็นแต่แชมเบอร์อะ
เดี๋ยวแม่งมาเออะเชื่อกูดิ
เออกูว่ามัน rotate เอ้ยไม่ rotate ไม่ rotate ไม่ rotate
เอ้ยซ่อนแอบกับสกายป่ะ โอ้โหห้องโอมี
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
rotate rotate
เอ้ยมัน rotate มัน rotate
Spike down. Attacker spawn.
Attacker spawn.
One enemy remaining.
One enemy remaining.
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวเว้ย
สวย
จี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 
ไอเลน่า เอาไอเลน่า
โอ้โห bro
Show me a target. Break them down.
เออ
Don't worry. I got
You are gay Lena, you are gay.
I did this to make you proud.
Comeback นี่เป็นไง